GFC เองเนี่ยด้วยองค์ประกอบที่เรามีนะครับเราให้ความสำคัญกับ4ส่วนหลักๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราให้ความรู้กับทางผู้ที่สนใจที่จะรักษามีบุตรยากเนี่ยมาตลอดนะครับว่าถ้าในการที่คุณจะไปหาคลินิกที่จะรักษามีบุตรยากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ GFC เองก็ตามนะครับส่วนหลักๆที่คุณต้องการ หาข้อมูลคือ1เลยเนี่ยแพทย์ที่ทำการรักษาเนี่ย มีประสบการณ์ทางด้านนี้ไหมจบทางด้านนี้ไหมมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับมาตรฐานเป็นยังไงนะครับ2ก็คือทางนักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่จะเลี้ยงตัวอ่อนของคุณนะครับให้เติบโตนะครับและพร้อมแข็งแรงที่จะใส่กลับเข้าไป เทคโนโลยีนะครับคือข้อที่3ว่าคลินิกที่จะไปรักษาเนี่ย มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยไหมห้องแลบก็เป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็ส่วนที่4ที่ GFC เน้นย้ำเลยนะครับว่าของเราอ่ะมีทีมการตลาดนะครับมีทีม Customer Service นะครับที่เป็นจากฝั่งของทางคนที่เคยเป็นคนไข้มาก่อนเลยนะครับมาช่วยบริหารแล้วก็ช่วยจัดเตรียมความพร้อมในส่วนนี้เพราะว่าเราเข้าใจว่าการที่คนไข้เข้ามารักษามีบุตรยากเนี่ยมีภาวะในส่วนไหนบ้างนะครับมีความเครียดทางด้านไหนนะครับเราจะเน้นย้ำว่าคนที่เข้ามารักษาที่ GFC เองเนี่ยหนึ่งเลยคนไข้เขาต้องเข้าใจนะว่าการที่จะรักษามีบุตรยากเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างนะครับรายละเอียดขั้นตอนต่างๆในการรักษาถ้าเกิดสมมุติจะไม่สำเร็จขึ้นมาต้องเข้าใจว่าทำไมถึงไม่สำเร็จเหตุผลอะไรถึงไม่สำเร็จแล้วการที่ขั้นตอนต่อไปในการรักษาเราจะต้องใช้วิธีไหนในการรักษานะครับเราต้องแก้จุดไหน นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ GFC เรามองว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านนี้แล้วเราสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับให้กับคนไข้ได้นะครับส่วนช่องทางที่เราสื่อสารกับคนไข้ก็จะมีทั้งทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเรามีไลฟ์นะครับให้กับทางผู้ที่สนใจรักษามีบุตรยากเนี่ยสามารถฟังไลฟ์นะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับสามารถพูดคุยกับแพทย์ของเราได้เองเลยนะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนไข้ของ GFC เองก็ตามเพราะเราเข้าใจว่ามีหลายท่านนะครับ อาจจะอยู่ในขั้นตอนการรักษามีบุตรยาก อาจจะเป็นที่อื่นแล้วก็มีคำถามที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอแต่อาจจะไม่สะดวก นะครับหรืออาจจะมีข้อจำกัดต่างๆเราก็ไม่เป็นไรสามารถถามแพทย์เราได้นะครับเพราะ เราก็มองว่าการให้ความรู้นะครับเป็นสิ่งสำคัญเป็นการแชร์ความรู้กัน ปัจจุบันเองเนี่ย GFC เองเป็นรายแรกนะครับที่สามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับเป็นในตลาด MAI เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าความพร้อมของเรา มีมากอยู่นะครับด้วยศักยภาพทางด้านต่างๆแม้กระทั่งเป็นแพทย์นักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆของเรานะครับแล้วการระดมทุนครั้งนี้ของ GFC เองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเราเอาเงินทุนที่ได้มาเนี่ยไปต่อยอดในการขยายสาขานะครับเงินที่เราระดมทุนมาเนี่ยมันไปชัดเจนอยู่แล้วว่าโอเคเราไปลงสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9 เพื่ออะไร นะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการขยายในอนาคตในการสร้างรากฐานที่มั่นคงนะครับในการสร้างแลบของเราเองนะครับในการที่จะมี ชั้นตรวจที่จะรองรับคนไข้ต่างชาตินะครับซึ่ง GFC เราเนี่ยปัจจุบันที่ผมเรียนว่าสาขาปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มนะครับเรามีคนไข้ต่างชาติที่สนใจเข้ามารักษากับเราแต่เราไม่สามารถรองรับเขาได้อันเนี้ยสาขาตรงสุวรรณภูมิพระราม 9จะตอบโจทย์ในข้อนี้ของเรา นะครับในขณะเดียวกันคนไข้ในประเทศเราเองที่สาขาปัจจุบันค่อนข้างที่จะเต็มและไม่สามารถรองรับได้สาขาสุวรรณภูมิพระราม 9ก็จะตอบโจทย์ในจุดนั้นนะครับก็จะเป็นการระบายคนไข้ไปอยู่ที่นั่นอีกเหมือนกันแล้วก็จังหวัดเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าเรามีความพร้อมนะครับที่จะ เติบโตนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นเบอร์หนึ่งได้ทางด้านนี้ครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การเติบโตของเราครับที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 13% อยู่แล้ว นะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เรามองว่าก็ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นที่น่าพอใจมาโดยตลอด นะครับแล้วเราก็ยังมีแนวโน้มที่ว่า ในอนาคตสามารถเติบโตขึ้นไปได้อีกนะครับตอนนี้แผนในการที่เราจะต้องไปหาคนไข้ต่างชาติมาเราก็เริ่มมีทำรถโชว์มีเริ่มออกงานแฟร์นะครับเพื่อที่จะไประดมหากลุ่มคนไข้ที่สนใจเข้ามารักษามีบุตรยากในประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปสาขาพระราม 9นะครับเราได้มีการเริ่ม train นักวิทยาศาสตร์ไว้อยู่แล้วนะครับแล้วด้วยกำลังแพทย์ของเราตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแพทย์ที่เรามีตอนนี้จะเต็ม cap โดยที่ไม่สามารถรับคนไข้ได้แล้วตอนนี้ที่เราติดคือสถานที่ นะครับสถานที่ในการรับคนไข้ของเราอะ ชั่วโมงที่คนไข้พร้อมที่จะมาออกตรวจหรือว่าห้องแลบที่เรามีอะครับ มันไม่พอนะครับแต่การที่เรามีสาขาใหม่ที่จะเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะสามารถรองรับอัตราการเติบโต ที่เราเห็นแล้วว่ามีแน่ๆ นะครับจะสามารถขยายได้เลยนะครับแล้วการที่ว่าเราเล็งเห็นว่าแคปของเราที่นี่เริ่มจะเต็มอ่ะไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาเห็นตรงนี้เราเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเราจะมีมอนิเตอร์อยู่ตลอดว่าอัตราการเติบโตเป็นยังไงนะครับการที่คุณหมอรับคนไข้เนี่ยคุณหมอเข้าใหม่อัตราการรับคนไข้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผลตอบรับของหมอแต่ละท่านเป็นยังไง นะครับอันนี้เรามี keep track มาโดยตลอดนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่เรามองไปเผื่ออนาคตแล้วว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปถ้าเราไม่มีสถานที่รองรับนะเราติดแน่มันเลยเริ่มมีโปรเจกต์ที่เราจะเข้าตลาดนะครับแล้วระดมเงินเพื่อที่จะเป็นการขยายสาขา หลักๆเลยแพทย์ธุรกิจการรักษานะครับธุรกิจรักษามีบุตรยากเนี่ยแน่นอนเลยแพทย์เนี่ยเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งของธุรกิจนี้ นะครับเพราะว่าแพทย์ผู้มีชื่อเสียงแพทย์ผู้จบ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์น้อยมาก ปีหนึ่งประมาณ20กว่าคน30คนเอง นะครับเพราะอันนี้เป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งซึ่ง ข้อนี้ GFC เห็นอยู่แล้ว นะครับแต่ด้วย connection ที่เรามีด้วยอาจารย์ที่เป็น key หลักของเราครับแกมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหาแพทย์มาตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักของ GFC เรานะครับอย่างที่2นักวิทย์ เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์นี่แหละที่เราเล็งเห็นความสำคัญและเราเองเป็นคลินิกที่เรามีนักวิทย์เป็นของตัวเองมีทีมของเป็นของเราเอง เราเลยมองว่าและเรามีประสบการณ์ว่าที่เราทำมาอยู่เนี่ยการจะ train นักวิทย์คนหนึ่งได้เนี่ย ให้เข้าเกณฑ์ของเรามันใช้เวลานาน แล้วมันยากมันใช้พื้นที่ใช้เวลาหลายๆอย่างเราเลยว่าการที่เราจะเติบโตในอนาคตจะขยายสาขาได้เนี่ยนักวิทย์เราต้องมีเป็นของตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นโรดแมพที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกว่าเราอะต้องการพื้นที่กว่านี้เราต้องการทำทีมนักวิทย์ของเราให้แข็งแกร่งเป็นของเราเองนะครับเพื่อถ้าในอนาคต2อย่างนี้เรามี เทคโนโลยีเนี่ยมีเงินก็มีซื้อเข้ามาได้หลายๆที่ก็สามารถ acquire ตัวเครื่องจักรมาได้ถ้าคุณมี budget พอ แต่การที่จะใช้เครื่องมือให้อย่างมีประสิทธิภาพครับคนใช้ ต้องใช้เป็นด้วยต้องสามารถเข้าใจแล้วว่าตรงนี้จะเอามาทำอะไรได้หลายๆเครื่องมือไม่ได้ช่วย ในการรักษานะครับอันนี้มันเป็นการคัดกรองด้วยมันเป็นการเพราะเนี้ยหลักๆสองอย่างแรกเนี่ยที่ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเรามองว่าถ้าเรามีความพร้อมตรงนี้ปุ๊บนะครับในอนาคตข้างหน้าหลังจากสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9เปิด 2 ปีหลังจากนี้ เรามีความพร้อมมากๆเราสามารถที่จะเปิด สาขาในโซนต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแผนที่จะขยายอยู่นะครับเพียงแต่ว่ารากฐานมันต้องมั่นคงก่อน การที่เราเข้าตลาดในครั้งนี้เนี่ยต้องเรียนว่า GFC ตอนนี้เนี่ยเป็นมีคลินิกอยู่แค่สาขาเดียวนะครับซึ่งเป็นสาขาพระราม 3 เรา ในการที่เราระดมทุนครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าเป็นการเติบโตร่วมกันนะครับเพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยในการที่เราระดมทุนมาคราวนี้เนี่ย ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับว่าเราเอาไปขยายสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9 รวมถึงเรายังจะมีอีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่โซนอุบล นะครับซึ่งหลังจากที่เราเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยก็จะมี2สาขานี้ ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเราลงทุนหรือว่าการระดมทุนครั้งนี้ไปทำอะไรนะครับผมก็มองว่าการลงทุนครั้งนี้มันเป็นการเติบโตไปด้วยกันกับ GFC นะครับหลังจากนี้หลังจากเข้าตลาดไปนะครับเม็ดเงินที่จะเข้ามาหลังจากที่ขยายสองสาขานี้เนี่ยอันนี้มันเข้ามาเยอะแน่นอนแล้วนะครับแล้วในอนาคตถ้าสมมุติว่า GFC มีความพร้อมในด้านบุคลากรที่เกิดจากสาขาพระราม 9เนี่ยการที่จะขยายสาขาไปสาขาอื่นในอนาคตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับซึ่งเป็นแผนที่เราวางไว้อยู่แล้ว สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับมันเป็นการวางรากฐานนะครับเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแล้วคนไข้ของ GFC เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับเป็นการรักษากับคนไข้ตัวต่อตัวไม่ได้เป็นการดีลเป็นล็อตดีลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องนี้ก็จะไม่มี นะครับ การที่เราวางรากฐานเพื่อความมั่นคงในการเติบโตเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาในช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นว่า มันเติบโตแน่ๆแต่อาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดไปเลยทีเดียวแต่หลังจากที่เรามีความพร้อมแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยการขยายสาขาอย่างที่ผมเรียน นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรการขยายสาขาต้องเรียนว่าการทำธุรกิจไม่ได้ยากนะครับการขยายสาขาแต่การที่จะคุมคุณภาพให้ได้การที่ขยายสาขาที่ขยายไปแล้วต้องเติบโตอันนี้เป็นสิ่งที่ยากกว่านะเพราะฉะนั้นเราเล็งเห็นจุดนี้นะครับผมคงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเราจะขยายไปเลยกี่สิบสาขาในขณะที่เรายังไม่มีความพร้อม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่แน่ๆ2สาขาที่จะเปิดเนี่ยเราต้องมั่นใจแล้วว่า2สาขานี้เกิดแน่นอน นะครับแล้วหลังจากเรามีความพร้อมสาขาต่อไปที่จะเปิดเนี่ยก็จะเป็นโมเดลเดียวกัน